ผักผักนี่ก็ผักนี่ก็ผักขาวๆอวบๆน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม แต่หยุดก่อนเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าผักเหล่านี้ปลอดภัยจากสารพิษอย่างแน่นอน ตามดิฉันมาค่ะ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมผักปลอดสารพิษ ที่บ้านดอนยางเดี่ยว ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ครับเริ่มแรกนะครับการ ปลูกผักเนาะเพราะว่าในชุมชนเฮาเป็นหมู่บ้านที่ปลูกผัก ปลูกผักมาหลายทุกครัวเรือนแทบทุกครัวเรือนพู้นล่ะ ครับบ้านนี้ เริ่มแรกอีหลีชาวบ้านเฮานี่ปลูกผักเพื่อจำหน่ายที่ตลาดไทยอีสานตลาดเมืองทองของจังหวัดอุดรธานี นะครับแล้วบัดนี้มีประสบปัญหาในเรื่องสารเคมี ยาฆ่าแมลงต่างๆนะครับ ก็เลยมา ประชุมพูดคุยกันโดยที่มีหน่วยงานทางกระทรวงเกษตรและกรมการพัฒนาชุมชน เพิ่นมาเป็นพี่เลี้ยง ครับก็มา เริ่มปลูกผัก นะครับ ผักคะน้าผักขาวผักกะหล่ำเฮานี่ล่ะ ก็ เริ่มลดการใช้ ยาฆ่าแมลง ลง นะครับ โดยการที่เฮาใช้ ความรู้จากกระทรวงเกษตร มาช่วย นะครับ ก็คือปลูกอาจเฮาส่วนหนึ่งเฮากางมุ้ง กางมุ้งผัก ผักก็มีมุ้งมีหยังกางให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ รักษาแมลงกลางคืนเฮาสิเน้นในการ ใส่ไฟ กำจัดแมลง ไฟกำจัดแมลงนี่คือกำจัดด้วยมือเฮา ชนิดอื่นนี่สิสิสิได้เป็นบางส่วนแต่ว่าดีที่สุดนี่ก็คือการดูแลรักษาเอาใจใส่การอยู่กับผักอีหลีเฮาเฮ็ดหยังเฮาต้องฮักอันนั้นแล้วเฮาเฮ็ดแล้วเฮาสามารถกินสามารถกินดิบกิน ที่มันบ่ทันได้สุกได้ หมายถึงว่าผู้ปลูกต้องกล้ากินแล้วคนทุกในชุมชนคนใน ในในในจังหวัดใน ผู้ที่ผู้บริโภคก็ต้องเกิดความมั่นใจกับเฮาเพราะเฮาปลูกผัก เพื่อ เพื่อให้เพื่อให้ชุมชนใกล้เคียงและพี่น้องในชุมชนมีสุขภาพดีนำกัน
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่อีกแปลงหนึ่งนะคะ ด้านหลังของดิฉันนะคะ ก็เป็นโรงเรือนปลูกผักนะคะ ซึ่งนี่ก็จะสามารถกันแมลงแล้วก็สามารถปลูกได้ทุกฤดูนะคะ ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็น ผักปลอดสารพิษนะคะ ซึ่ง ชาวบ้านที่นี่นะคะก็จะปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ ส่งตลาดนะคะ ซึ่งผลตอบรับตอนนี้นะคะก็ดีมากเลยค่ะ เพราะว่า ทุกวันนี้นะคะ ผักปลอดสารพิษนะคะ ก็เป็น สิ่งที่ ทุกคนนะคะ เลือกรับประทานค่ะ ค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นผักคะน้านะคะ ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ต้นอวบๆแบบนี้นะคะ ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็ไม่ได้ปลูกแค่คะน้าอย่างเดียวนะคะ มีผักหลากหลายชนิดค่ะ ที่ ปลูกส่งตลาดนะคะ
ตัวนี้ก็เป็น
ส่วนนี้ก็เป็นกะหล่ำนะคะ ซึ่ง ก็ เป็นผักปลอดสารพิษเช่นกันค่ะ สามารถ สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเป็นอย่างดีเลยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่โรงเรือนเพาะพันธุ์นะคะ เพาะเมล็ดพันธุ์ผักนะคะ ขั้นตอนการทำการปลูกผักนะคะ เราก็จะมาเพาะพันธุ์แบบนี้ก่อนนะคะ ถึงจะเอาไปไปปลูกตรงแปลงนู้นใช่ไหมคะ แล้วอันนี้ปลูกเพาะพันธุ์กี่กี่เดือนคะ หรือว่ากี่วันคะ
เสร็จไหม
น่าจะประมาณเดือนกว่า ๆ
อ๋อ เดือนกว่าก็ก็สามารถไปปลูกอีกแปลงได้ใช่ไหมคะ ค่ะ นี่นี่ก็คือขั้นตอนในการปลูกผักนะคะของอ่า บ้านดอนยางเดี่ยวนะคะ ก็จะมีการพักดินการเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์ก่อนจะเอาไปแปลงใหญ่นะคะ
ผู้ใหญ่ถ้ามีคนสนใจจะปลูกผักเนี่ยน่าจะปลูกผักอะไรที่น่าจะเหมาะที่สุด
ถ้าถ้าเป็นผักนะครับเราเราปลูกที่ฤดูฝน ได้ ได้กำไรได้ได้ค่าแรงการทำงานเราได้สูงแล้วฤดูอื่นก็เป็นเรื่องปกติของตามท้องตลาดนะครับแต่ถ้าหน้าฝนเราผลิตของของหรือผลิตผักได้เยอะนี่เราก็ได้เงินเยอะ
อืม ได้ราคาดีกว่าฤดูกาล
ครับรายได้ ครับผมราคาดีกว่าครับผม ผักกิโลละห้าสิบหกสิบอย่างเงี้ย
อืม
มันมันมันก็ดีกว่าเราไปทำงานก่อสร้าง นะครับ
อ่ะสมมติว่าหน้าฝนปลูกผัก
ครับ
อะไรดีหน้าหนาวอะไรดีหน้าร้อนอะไรดีครับผู้ใหญ่
ครับ ครับหน้าฝนถ้าเราปลูกคะน้าหรือปลูกปลูกคะน้าปลูกชีหอม อย่างเงี้ยได้นะครับ ราคาจะสูงมากเลยนะครับถ้ากะหล่ำอย่างนี้เราต้องปลูกปลูกในฤดูหนาวถึงถึงราคาไม่ ไม่ไม่แพงมากแต่มันจะดูแลรักษาง่าย การเจริญเติบโตตัวมันจะดี
หมายถึงว่าเริ่มปลูกหรือว่าถึงระยะขายหน้าหนาว
เริ่มปลูกเลย
เริ่มปลูกเลยอ๋อครับ
ครับผม
แล้วหน้าร้อน
หน้าหน้าหน้าร้อนนี่ก็จะเป็นพวกผักคะน้านี่แหละ
ครับ
สู้ได้อยู่
อืม
สู้สู้สู้ใน กับอากาศได้
ครับกี่เดือนครับคะน้านี้ถึงจะได้ขาย
สี่สิบห้าวันครับ
อืมประมาณเดือนกว่า
ครับประมาณเดือนนะครับ ก็ก็เราปลูกผักเราก็จะคิดเป็นเงินเดือน
ๆอืม
วิธีการคิดของของเราในการปลูกเราต้องคิดว่าเดือนนี้เราจะขายอะไรมั่ง
อืม
วันนี้ถึงวันนี้เราจะขายอะไรมีอะไรขายมั่ง แล้วเดือนนี้เราสรุปจะได้กี่บาท
อืม
เราเราจะมองกันอย่างนี้ ครับผม
แล้ว ไอชมรมไอวิสาหกิจปลูกผักบ้านดอนยางเดี่ยวเนี่ย
ครับ
ต่อไปมีเป้าหมายว่าเราจะทำอะไรเพื่อก้าวไปสู่ SME เพื่อส่งนอกไหมหรือไม่
ครับ
ส่งต่างจังหวัดไหม
เราเป้าหมายของเราก็คือผลิตผักปลอดภัยส่งโรงพยาบาล นะครับ
อืม
โรงพยาบาลที่ในอุดรเรากับในอำเภอและอำเภอใกล้เคียง นะครับ เพราะว่าการการปลูกผัก ส่งส่งนอกส่งอะไรเราเราก็จะพยายามเดินไป แต่ตอนนี้เราทำผักให้ปลอดภัย
อืมเราทำเรื่องผักปลอดสารพิษให้ให้
ให้ ครับ ครับให้ให้ปลอดภัย
ให้ปลอดภัยที่สุดก่อน
ครับที่สุดที่
ให้ได้มาตรฐาน
ครับให้ได้มาตรฐานให้ผู้ป่วยในโรงพยาบาลสามารถ
รับประทานได้
ทานได้ครับผม
ผู้ใหญ่มีที่เขา packing ที่ใส่ถุงใส่อะไรเงี้ยที่บ้านเราทำไหมครับ
แต่ก่อนเราก็ทำครับผมแต่ตอนหลังเราก็กำลังจดอยู่นะครับ จดจดกับกระทรวงเกษตรนะครับที่
อืม
ที่ที่มาส่งเสริมให้การปลูกผัก ให้ให้ปลูกผักให้เป็นผักอินทรีย์
อืมครับเพราะว่า
ที่เป็นผักปลอดภัยล่ะครับ
เพราะว่าที่ถามตรงนี้เพราะว่าบางทีเราจะปลูกผักแล้วก็ packing สวยๆส่งโลตัสส่ง
ครับ ครับถ้า
ห้างสรรพสินค้าอะไรไหม
ครับผมแต่แต่ตอนตอนนี้เราเราเรายังไม่ได้ส่งที่ห้างสรรพสินค้า แต่ก่อนเราก็มีประสบการณ์ในการส่งอยู่แต่การผลิตผักของเรา มันมันก็ผลิตได้เยอะอยู่แต่แต่แต่มันไม่ทุกฤดูกาล
อืม
มันก็ประสบปัญหาแต่เราตอนนี้เราเน้นเรื่องผักปลอดภัย
อืม
ครับผม
ครับ